เจนขอเชิญชวนน้อง ๆ และผู้ปกครองที่สนใจไปเรียนต่อมัธยมที่อังกฤษ เข้าร่วมงาน GENT UK Boarding School Fair สองพันยี่สิบสาม งานนิทรรศการศึกษาต่อมัธยมที่อังกฤษที่ใหญ่ที่สุดแห่งปี โดยมีสถาบันเข้าร่วมกว่า ยี่สิบสอง สถาบัน พูดคุยและสอบถามข้อมูลโรงเรียนแบบ Insight และข้อมูลทุนการศึกษากับเจ้าหน้าที่ของโรงเรียนได้โดยตรง นอกจากนั้นเรายังมีการจัดงานสัมมนา สอง หัวข้อสำคัญก็คือ ปัจจัยในการเลือกโรงเรียนที่เหมาะสม และการเตรียมตัวไปเรียนต่อมัธยมที่อังกฤษให้ประสบความสำเร็จ พูดคุยกับพี่เบสและทีมงานของเจน ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญในการคัดเลือกโรงเรียนที่เหมาะสม แบบตัวต่อตัวให้กับน้องๆ และผู้ปกครองที่ Counseling Corner มางานนี้งานเดียวรับรองได้ว่าผู้ปกครองและน้องๆ จะเดินทางไปเรียนต่อมัธยมที่อังกฤษได้อย่างสบายใจ พบกันในวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมนี้ที่โรงแรมเวสตินแกรนด์สุขุมวิทเริ่มลงทะเบียนเวลา เก้าโมงครึ่งจนถึงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ